บัดเดี๋ยวนี้ตอนตอนน่ะอย่างตอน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 ก็บ่จะเฮือยังได้ก่อนก็อันตอนตอนน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกูเปิกหนาก่อนนะ
อ๋อเปิกหนา
นี่เปิกหนานี่
อันนี้อุ้งมือกันเดี๋ยวของหายง่ายเพราะชัดเนาะ
นี่เปิกหนานี่ และเปิกบางผมฮือเด้อ
แดงของหงายหงายชัดๆเนาะนี่หงายหงายหงายแล้วความเออหงายความ
อืม
อันนี้ครับ
นี่เปิ้นห้องว่าปูเปิกหนาก่อน
อันนี้ผมดื่มควัดกระติกข้าวกินก็อายแต่
นี่เปิดบางนี่เปิดบาง
เปิกบางผมฮือเด้อ
เอออันนี้กะอันนี้ อันนี้เป็นห้องมือโปเล่ง
เออ
ในมือลูกน้องเหรอเออเนี่ย
โอ้โหน้อยไปก็สัน
โธ่
เออ
ฮะ
เอาเหรอตอนเล็กนี่
กระบะสันใส่ปุ๋ยห้าสิบแกนเนี่ยมันเลี้ยวเดิมเดียวเดียวไอ้ไก่มาก่อนเนี่ยข้างหน้าวัดเขาเนี่ย
ก็มาเดี๋ยวนี้เงินที่ตอนก็คือเปิกหนา
เออแม่นแม่นแม่นอันนี้เปิกบางอ่ะมือหลอกละเออเปิกหนาเปิกหนาเนาะ
เปิกหนา แล้วเปิกบางนี่อีเขายา นี่เปิดอื้อคนอย่างอีก่อนนี่
ขายเขียวก็ไอ้ตอนตอนเนี่ยเอา
เอาคนเล่นเขา
หึเอาอะขายเขียวเฮือวะ
อืมตอนตอนตื้นๆขายยัง
เจ็ดปันเนาะเอาก่อนไปญี่ปุ่นเอาขอเจ็ดปันเนาะอยู่ปุ่นก็กดได้นี่ไปกดไหนอ่ะ
นี่จะจะซื้ออยู่เอ๊ะ
ป
โอ้มือใกล้ๆก็ได้เหรอขยายน้อยกับพ่อ
องค์มือองค์มือหรือเข้าเย็นกัน
แล้วบอกเพิ่มสามดอลลาร์เนี่ยเนี่ยเพิ่นจับเงินก่อนนี่เปิกหนานี่ที่เขาออก
แม่น
นี่แล้วเปิกบางอย่างที่เขาขาเจ้าโลนะเปิดมือแผงพี่กูนะ
อันนี้เขาก็โอ้มันจะได้ก็เปิดเฮ้ยเนี่ยเอาเหรอซ้ำด้านได้อยู่กันเนี่ยตามือก็ด้านอยู่นะเห็นได้อยู่
กินมีลายเหรอนี่